คนดังระดับโลกแห่ถล่มนักมวยแอลจีเรียครับหลังโพสต์เย้ยได้รับชัยชนะ ขณะที่คนอิตาลีเนี่ยก็ออกตัวแห่ปกป้องครับก่อนจะฟังเรื่องราวทั้งหมดคุณผู้ชมอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ทัวร์ลงของเราให้ด้วยนะครับในการแข่งขันมวยสากลสมัครเล่นหญิงของกีฬาโอลิมปิกเนี่ยคุณผู้ชมที่ปารีสนะครับระหว่างการชกของไอมานเคิร์ฟนะครับคุณผู้ชมซึ่งมีประเด็นแบบเรื่องไม่ต่างการตรวจเพศสภาพคุณผู้ชมก็มีกระแสออกมานะฮะว่าเขาเนี่ยเป็นสาวข้างเพศนะโดยในแมตช์นั้นนะเธอพบกับแองเจล่าคารินีครับซึ่งเป็นนักมวยชาวอิตาลีผลสรุปเนี่ยคุณผู้ชมออกมาแค่เพียง 46 วินาทีนะครับหลังจากที่คารินีเนี่ยตัดสินใจยอมแพ้หลังจากถูกหมัดของคาลิฟเข้าไปนะครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นการชี้ผลแพ้ชนะที่รวดเร็วมากๆคุณผู้ชมแล้วก็ทำให้ทั้งโลกเนี่ยเกิดการไม่พอใจเกิดขึ้นนะครับแล้วก็นำไปสู่การตั้งคำถามกันอย่างเป็นวงกว้างนะว่าเนี่ยมันเหมาะสมแล้วหรือไม่นะฮะที่ให้นักกีฬาที่มีฮอร์โมนเพศชายสูงเนี่ยมาลงแข่งในกีฬาของผู้หญิงนะครับงานนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่เพียงชาวเน็ตเท่านั้นคุณผู้ชมที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ในประเด็นดังกล่าวนะครับเพราะก็มีเหล่าคนดังจำนวนมากเนี่ยเริ่มออกมาเคลื่อนไหวในเรื่องนี้แล้วก็แสดงความไม่พอใจอย่างเห็นได้ชัดนะครับทางด้านของโจแอนโจโรลิงคุณผู้ชมหรือที่เรารู้จักกันในนาม JK Rowling เนี่ยนะครับผู้เขียนนิยายชื่อดังหลายเรื่องอย่างเช่นแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยนะครับก็ได้ออกมาเขียนบนแพลตฟอร์ม X ครับพร้อมกับแชร์ภาพที่คารินี่เนี่ยกำลังน้ำตารินนะครับและคาลิฟเนี่ยก็พยายามจะปลอบโยนเธอนะครับในการชกที่จบลงอย่างรวดเร็วเนี่ยนักมวยหญิงคนหนึ่งเนี่ยถูกพรากทุกสิ่งที่เธอได้ฝึกฝนทุ่มเทมาเพียงเพราะคุณไม่ยอมให้นักมวยชายขึ้นสังเวียนสู้กับเธอจะมีภาพไหนที่สรุปได้ถึงการเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิความเท่าเทียมทางเพศของเราได้ดีกว่านี้อีกหรือไม่รอยยิ้มเยาะเย้ยของผู้ชายที่ได้รับการคุ้มครองจากสถาบันกีฬาที่เกลียดชังผู้หญิงและเพลิดเพลินกับความทุกข์ทรมานของผู้หญิงที่เขาเนี่ยเพิ่งต่อยเธอเข้าที่ศีรษะและความทะเยอทะยานในชีวิตของเธอเพิ่งถูกเขาทำลายไปครับและนอกจากนี้คุณผู้ชมคนดังอีกคนก็คืออีลอน มัสก์นะครับผู้ที่ก่อตั้ง SpaceX นะฮะเป็นเจ้าของ Tesla แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็เป็นเจ้าของแอปพลิเคชัน X ด้วยนะครับก็ได้ร่วมแชร์โพสต์ของไรลี่ไกเนสคุณผู้ชมนักกีฬาว่ายน้ำที่อ้างว่าผู้ชายเนี่ยไม่ควรเป็นส่วนหนึ่งในกีฬาของผู้หญิงนะครับพร้อมกับเขียนตอบกลับว่าแน่นอนที่สุดด้วยครับนอกจากนี้คุณผู้ชมทางด้านคาลิฟเนี่ยนะครับก็ได้โหมไฟให้รุนแรงขึ้นไปอีกนะครับโดยเธอเนี่ยได้โพสต์ภาพตัวเองเนี่ยที่อยู่บนเวทีเนี่ยพร้อมกับข้อความฉลองชัยชนะครับโดยระบุว่าชัยชนะครั้งแรกครับก็เลยยิ่งทำให้เกิดกระแสความไม่พอใจของผู้คนมากยิ่งขึ้นคุณผู้ชมเข้าไปคอมเมนต์แสดงความเกลียดชังกันเป็นจำนวนมากนะครับกล่าวตำหนิผู้ชายที่แข่งขันกับผู้หญิงนะฮะแต่ที่น่าสนใจเข้าไปใหญ่คุณผู้ชมก็คือมีคนอิตาลีจำนวนมากนะครับออกมาปกป้องคาลิฟนะครับแล้วก็มองว่านักชกสาวของประเทศตัวเองเนี่ยขาดความเป็นมืออาชีพนะเราลองมาดูดีกว่าคุณผู้ชมว่าความคิดเห็นของคนในโลกเนี่ยเขามีแสดงความคิดเห็นกับเรื่องนี้อย่างไรนะครับเช่นท่านแรกนะเขาบอกว่าฉันได้เป็นคนอิตาเลียนนะฉันเนี่ยแค่อยากจะแสดงความยินดีกับคุณนะฉันเนี่ยรู้สึกละอายใจกับละครที่คู่แข่งของคุณเนี่ยเล่นกลางเวทีช่างเป็นพฤติกรรมที่น่าเศร้านะฮะไร้คุณค่าคุณสมควรเป็นผู้ชนะครับ และอีกท่านครับเขาบอกว่าฉันเนี่ยเป็นคนอิตาเลียนนะฉันเนี่ยเสียใจมากเลยกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับคาลิฟในวันนี้นะมันน่าเศร้าเป็นอย่างมากเห็นได้ชัดเลยว่าผู้คนถูกหลอกโดยนักการเมืองที่ทุจริตของเรานักกีฬาอิตาลีเนี่ยพิสูจน์แล้วว่าไม่คู่ควรกับคาลิฟนะและบางทีคารินี่อาจจะคาดหวังว่าน่าจะได้เล่นเกมง่ายๆอย่างไรก็ตามนะฉันหวังว่าคำพูดแย่ๆถึงแชมป์แอลจีเรียคนนี้จะจบลงครับและอีกท่านหนึ่งคุณผู้ชมเขาบอกว่าฉันเนี่ยเป็นคนอิตาลีนะและฉันก็ขอโทษในสื่อของเราที่พูดเกี่ยวกับคุณนะนักการเมืองของเราเนี่ยแพร่กระจายข้อมูลเกี่ยวกับเพศของคุณจำนวนมากฉันเนี่ยขอโทษจริงๆเลยกับสิ่งที่คุณต้องเผชิญหวังว่าจะได้เห็นคุณในนัดถัดไปโชคดีครับและอีกคนคุณผู้ชมเขาบอกว่าชาวตะวันตกบางคนในเพจนี้มีปัญหาด้านการศึกษาอย่างจริงจังนะพวกเขาเนี่ยคิดว่าคนเราเนี่ยต้องมีรูปร่างหน้าตาน่ารักถึงจะเกิดเป็นผู้หญิงได้เพียงเพราะเธอมีระดับฮอร์โมนเพศชายสูงกว่าปกติไม่ได้หมายความว่าเธอไม่ได้เป็นผู้หญิงเรามีนักกีฬาเม็กซิโกที่สภาพคล้ายคลึงกันและพวกเขาเนี่ยก็มีอยู่ทั่วโลกนะเธอได้เล่นในการแข่งขันมาเป็นปีแล้วอย่ายุ่งกับเธอครับเรียกได้ว่าประเด็นนี้น่าสนใจมากๆคุณผู้ชมที่ชาวอิตาเลียนเนี่ยนะครับออกมาปกป้องคาลิฟมากกว่านักชกในชาติของตัวเองที่แพ้อย่างน่าอดสูนะครับและท่านผู้ชมนะฮะมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้อย่างไรนะครับลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยครับ